สวัสดีครับ ผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีตู้ Consumer Unit นะครับของแบรนด์ Nano Electric Product นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาแนะนำให้กับเพื่อนๆของเรานะครับ ก็คือเป็นตู้ Consumer Unit ที่เป็นเมนกันดูดนะครับ Nano plus ตู้แบบ 5 ช่องนะครับ ก็คือตัวเมนก็จะเป็น แบบ RCBO นะครับแล้วก็จะมีลูกย่อยด้วยกัน 4 ลูกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมนขนาด 50 แอมป์นะครับ เหมาะสำหรับมิเตอร์ไฟที่มีขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์นะครับก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับ สร้างบ้านหลังใหม่นะครับต้องการตู้ Consumer Unit นะครับที่จะไปทำการติดตั้งที่บ้านของเรานะครับ ก็ตู้รุ่นนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นรุ่น NNP-CR50B-05 นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนแบบกันดูด RCBO ที่ตามกฎของการไฟฟ้าใหม่เขาก็จะบังคับให้เราเลยนะครับว่าในตู้วงจร ของบ้านหลังใหม่นะครับต้องมี RCBO อยู่ด้วยทุกครั้งนะครับแล้วก็ตู้รุ่นนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับเพราะว่า ตัว RCBO ตัวกันดูดของเราก็จะเป็นตัวเมนหลักเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีเลขที่ใบอนุญาตนะครับแล้วก็ใบรับรองมาตรฐานนะครับก็คือ 1 ISO 9001/2015 2 ISO 14001/2015 แล้วก็ 3 มอก 1436-2540 นะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมภายใน กันแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะทำการติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับก็คือการติดตั้งก็จะง่ายมากนะครับไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับตู้คอน sumer รุ่นนี้นะครับพิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือจะมีไฟ LED นะครับโชว์สถานะการทำงานนะครับก็คือตรงจุดนี้เลยนะครับ นะครับที่เป็นหลอดสีแดงนะครับอันนี้ก็เป็นไฟโชว์สถานะด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันอันนี้ครับ ตรงฝานะครับอันนี้นะครับก็คือหลอด LED เขาก็จะมีสายไฟมาให้เรา ครบเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวเมนกันดูดนะครับเป็น RCBO ขนาด 50 แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีลูกย่อยด้วยกัน 4 ลูกนะครับผมก็จะมีขนาด 16 แอมป์ 20 แอมป์ 25 แอมป์แล้วก็ 32 แอมป์อันนี้เราก็ใช้ลูกย่อยนะครับให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านของเรานะครับแล้วก็จะมีตัวบัตรบาร์ทองแดงนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าจะทำการติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป รับชมการติดตั้งกันเลยนะครับ แล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาทำการต่อวงจรไฟนะครับ เข้าที่ตู้ Consumer Unit ชุดนี้นะครับว่าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับอันนี้ที่ผมจะทำการต่อให้เพื่อนๆได้รับชมก็จะเป็นในลักษณะเหมือนกฎของการไฟฟ้าใหม่นะครับที่เขาบังคับเราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ชุดตัวอย่างนะครับที่ผมจะมาต่อให้เพื่อนๆได้รับชมก็เป็นลักษณะเหมือนการต่อวงจรที่ใช้งานจริงเลยนะครับโดยที่เราก็จะมีตัว มิเตอร์ไฟนะครับอันนี้เป็น ตู้ Consumer Unit นะครับที่เป็นเมนขนาด 50 แอมป์นะครับ 50 แอมป์ดังนั้นนะครับเหมาะสำหรับมิเตอร์ไฟที่เป็นขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์นะครับ เพราะว่าตัวเมนของเราเป็น 50 นะครับ แล้วก็สายนะครับถ้าเราไปต่อใช้งานจริงสายเมนนะครับที่ออกจากตัว มิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับจะมาเข้าที่ตู้สายชุดนี้นะครับก็ต้องเป็นสายขนาด 16 square mil นะครับสาย THW 16 square mil นะครับ แล้วก็สาย ground นะครับ เส้นนี้อันนี้ผมก็จะใช้เป็นแทนสาย ground นะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็นเส้นสีดำถ้าเราใช้เป็นเส้นสีดำเราก็ใช้เป็นปลอกนะครับ สีเขียวนะครับ มาใส่ไว้ในลักษณะนี้หรือว่าจะเป็นผ้าเทปพันสายไฟก็ได้นะครับสีเขียวเหมือนกันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆหาได้ที่เป็นแบบสีเขียวก็เอาสีเขียวมาใช้ได้เลยนะครับที่เป็นแบบ ปลอกสีเขียวนะครับแต่ว่าถ้าเราหาซื้อไม่ได้จริงๆเราก็ใช้เป็นสายสีดำสาย THW ทองแดงนะครับถ้าเป็นตู้ Consumer Unit ที่เป็นขนาด 50 แอมป์ใช้กับมิเตอร์ 15 วงเล็บ 45 แอมป์เราก็ใช้สาย ground ก็ต้องเป็นสายเบอร์ 16 เหมือนกันนะครับ แล้วก็แท่งกาวตามการไฟฟ้าใหม่เขากำหนดมาก็คือ2เมตร40นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดฝาครอบชุดนี้ออกนะครับ อันนี้ผมก็สวมไว้เฉยๆนะครับ ชุดนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปก็คือมี LED นะครับโชว์สถานะการทำงานด้วยนะครับ ผมถอดออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก็ ลักษณะการต่อนะครับเราก็ต้องทำการต่อวงจรไฟภายในตู้ของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการจ้ำสายเมนนะครับจากมิเตอร์ไฟเข้าไป ตรงเมนเบรกเกอร์ของเรานะครับ ภายในกล่องนะครับภายในกล่องเขาก็จะมีคู่มือการติดตั้งไว้ให้เราด้วยนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็จะมีคู่มือ นะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับก็คือมีแถมมาในกล่องด้วยนะครับ อันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆดูไม่เข้าใจผมก็จะทำการต่อวงจรจริงให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับ ผมก็จะทำการต่อสายนะครับที่เป็นสาย ground เข้ามาก่อนนะครับสายเมน ground นะครับตัวนี้ อันนี้ผมได้ทำการเจาะ นะครับ อันนี้อุปกรณ์ที่แถมมาในตู้นะครับก็มีสติกเกอร์ด้วยนะครับ อันนี้ผมทำการเจาะตรงด้านล่างกับด้านบนนะครับอันนี้เราก็สามารถเจาะได้นะครับ ด้านล่างก็2จุดแล้วก็ด้านบน2จุดเหมือนกันแล้วแต่เราสะดวกนะครับ ผมก็จะทำการต่อสาย ที่เป็นสายเมน ground นะครับที่เราทำการต่อ ground ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาภายในตู้ ตรง busbar นะครับที่มีสัญลักษณ์ ground ก็คือตรงด้านซ้ายมือทางซ้ายมือผมนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็น จุดต่อ neutral นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะเอาเข้าด้านล่างหรือด้านบนนะครับอันนี้ผมเอาเข้าด้านล่างนะครับ แล้วเราค่อย ดัดสายอีกทีหนึ่งนะครับ เข้าไปแล้วเราก็ทำการขันล็อกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสาย main ground นะครับ อันนี้สาย main ground ของเราหลักกราวก็ที่เราตอกลงดินก็คือ2.40 เมตรนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการต่อ สาย นิวตันนะครับ อันนี้ก็ สายนิวตันนะครับ สายนิวตันก็คือเขาบังคับให้เรานะครับตามกฎหมายของการไฟฟ้านะครับก็คือเราต้องพ่วงจาก busbar ground นะครับ เข้ามาที่ตัว main นะครับเข้ามาที่ตัว main นะครับตรงนี้สติกเกอร์ก็คือขาเข้าอย่างนี้นะครับอันนี้เราก็ลอกออกนะครับ เขาก็มีสัญลักษณ์การต่อให้เราเลยนะครับ ผมก็ทำการจำเส้นนิวตันเข้าไปนะครับ ก็คือเราพ่วงจากตัว busbar ground นะครับ เข้าที่ตัว main breaker นะครับ RCBO นะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็นปลอกสีฟ้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูง่ายนะครับ อันนี้ก็ตามสัญลักษณ์เลยนะครับสัญลักษณ์ของตัว main breaker ก็คือ N อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็น แบบกันดูดทุกชนิดเลยนะครับเพื่อนๆต้องต่อสายให้ถูกตาม โรงงานเขาผลิตมาแล้วก็ เขากำหนดมาแล้วนะครับว่าต่อเข้าตรงไหนนะครับ โดยมากแล้วก็คือจะต่อจากด้านบนนะครับขาออกก็คือตรงด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะทำการต่อ ตัว busbar ทองแดงนะครับที่เป็นตัวเชื่อม ตัว main นะครับ เข้าลูกย่อยนะครับอันนี้ก็คือเรามีลูกย่อยอยู่ด้วยกัน4ลูกนะครับ อันนี้ก็คือ ขาเข้าก็คือหมายเลข1ขาออกก็คือหมายเลข2อันนี้ที่เราเป็นจุดต่อ เส้นลายนะครับ อันนี้เราก็ทำการพ่วงนะครับ นี่นะครับเราก็คือเราสวมเข้าไปตรงด้านล่างนะครับตาม รูของตัวเมนแล้วก็ตัวลูก circuit นะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่า ไฟก็จะทำการจ่ายเข้าไปที่ ลูกย่อยนะครับ ตามบัตรบาร์ทองแดงที่เราทำการ เชื่อมต่อถึงกันอยู่แล้วนี่นะครับ เดี๋ยวผมทำการขันล็อกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวมาก ต่อมานะครับเราก็จะเพิ่มเส้นเมนนะครับ เส้นเมน neutral นะครับ จากขาออกตัวเมนเบรกเกอร์นะครับเราก็จะ เชื่อมต่อเส้น neutral เข้าไปนะครับ ตามสัญลักษณ์เลยนะครับสัญลักษณ์ N นะครับตัวนี้ เราก็ทำการขันล็อกนะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับ เราก็จะทำการต่อเข้าที่บัตรบาร์ของ neutral นะครับทางขวามือนะครับ แล้วก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับตรงจุดนี้ นี้เราก็สามารถออกไปใช้งานได้นะครับ neutral เราก็ต้องมาต่อเข้าที่ ตรงบัตรบาร์ neutral ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการต่อชุดปลั๊กนะครับชุดปลั๊กอันนี้ผมก็ได้ทำการต่อสาย ออกมาจากตัวปลั๊กนะครับ เส้นสีเทานะครับก็จะเป็นเส้นลายนะครับแทนเส้นลายสีฟ้าก็จะเป็น neutral นะครับ เขียวเหลืองก็จะเป็นสาย ground นะครับตามกฎหมายของการไฟฟ้านะครับถ้าเป็นบ้านหลังใหม่นะครับชุดปลั๊กของเราทุกจุดเลยนะครับต้องมี นะครับมีจุดต่อของ ground นะครับก็คือจะเป็น3รูในลักษณะนี้นะครับ ก็คือต้องมี ground ทุกจุดเลยนะครับบางพื้นที่เขาจะตรวจละเอียดมากนะครับถ้าสมมติว่าของเดิมเราจะเป็นแบบ2รูนะครับ2รูทางด้านซ้ายมืออย่างนี้นะครับ นะครับจะใช้ไม่ได้นะครับ เขาบังคับให้เรานะครับต้องเป็นแบบ3รูที่มีแบบชุดกาวด้วยนะครับเสมอนะครับถ้าเป็นบ้านหลังใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่ก็คือผมใช้เป็นสายที่แบบโชว์สายนะครับเพื่อให้เพื่อนๆดูง่ายๆนะครับ เราก็ทำการสอดสายเข้าไปนะครับ แล้วก็ เส้นลายนะครับ แทนด้วยเส้นสีเทานะครับ เส้นสีเทาเราก็จะทำการต่อนะครับถ้าเป็นชุดปลั๊กนะครับเราก็สามารถใช้ลูก20ก็ได้นะครับลูกที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ เราก็จะต่อเข้าตรงจุดนี้เลยนะครับ ผมก็จะต่อเข้าลูกที่2นะครับถ้าเป็นชุดปลั๊กก็คือ ที่บ้านเรานะครับสามารถคุมได้ทั้งบ้านนะครับถ้าเป็น20แอมป์ นะครับ อันนี้ผมก็ทำการต่อเข้าลูกที่2นะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดสายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเส้นลายนะครับ ต่อมาก็ neutral นะครับ neutral เราก็ต่อเข้าที่ busbar ของ neutral ได้เลยนะครับตรงด้านบน นะครับตรง จุดไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ ชุดปลั๊กนะครับ แล้วก็ ground นะครับ กราวก็เราก็ต้องมาเข้าที่ busbar ของ ground นะครับ เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการจัดสายนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็เป็นตัวอย่างผมก็ จัดให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับ ครับหลังจากที่เราต่อชุดปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ต่อชุดหลอดไฟนะครับให้เพื่อนๆได้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใช้สายในลักษณะนี้เลยนะครับเราก็ทำการสอดสายเข้าไปนะครับ สอดสายเข้าไปแล้วเส้นสีเหลืองนะครับก็แทนเส้นลายนะครับสีเหลืองเราก็จะมาต่อเข้านะครับชุด ลูก circuit breaker นะครับที่มีขนาด 16 แอมป์นะครับ อันนี้เราก็ใช้คุมแสงสว่างได้เลยนะครับขนาด 16 แอมป์ 16 แอมป์ก็ คุมได้ทั้งบ้านเหมือนกันนะครับที่เป็นชุดแสงสว่างนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ต่อเข้าผ่านสวิตช์นะครับก็คือเราใช้ ลูก circuit breaker เป็นตัวเปิดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูตัวอย่างเฉยๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเส้นนะครับของหลอดนะเราก็จะต่อเข้าที่ busbar ของ neutral เลยนะครับ ก็เข้าที่ busbar ของ neutral นะครับ เพื่อให้หลอดไฟของเราครบวงจรนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็ปล่อยในลักษณะนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็จะ เดินสายเมนของมิเตอร์การไฟฟ้านะครับเข้ามาที่ตัวตู้ของเรานะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นปลอกสีฟ้านะครับ แล้วก็ สีน้ำตาลนะครับแทนเส้น neutral และเส้นลายนะครับ ขาออกก็คือทางด้านขวามือสุดนะครับก็จะเป็นเส้นลายนะครับจากมิเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เป็น neutral นะครับ neutral ก็ถ้าขาออกก็จะเป็นจุดต่อที่3นะครับขั้วที่3นะครับ ขวามือสุดก็เป็นเส้นลายนะครับ อันนี้ผมก็ทำการจ้ำ นะครับ neutral เข้าไปก่อนนะครับเราก็เข้าที่ busbar ของ ground นะครับ อันนี้ก็คือตามกฎหมายเขาบังคับเราเลยนะครับก็คือให้ เมน นะครับ สายเมน neutral นะครับต้องเข้ามาที่ busbar ของ ground ก่อนทุกครั้งนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือสายเมนนะครับจากมิเตอร์ไฟแล้วเราก็พ่วงจาก busbar ของ ground นะครับ มาเข้าที่ตัวเมนเบรกเกอร์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นลายของเรานะครับก็วิ่งตรงเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์เลยนะครับ แล้วก็วิ่งตรงเข้าไปที่ตัวเมนเบรกเกอร์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ทำให้เพื่อนๆดูเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ neutral ของเรา neutral ก็เข้าซ้ายมือนะครับเส้นลายก็เข้าที่สัญลักษณ์หมายเลข1นะครับขวามือนะครับ นี่นะครับ ต่อมาตรงฝาครอบนะครับ ฝาครอบของ ตัวคอน sumer นะครับก็จะมีไฟ LED นะครับไฟ LED อยู่นะครับ เราก็ต้องทำการต่อนะครับสายชุดนี้เข้าไปเหมือนกันนะครับ การต่อนะครับเราก็ต้องทำการเปิดฝา นะครับฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็สายนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการปอกสายเพิ่มเติมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราก็ต้องต่อสายตัวนี้ออกก่อนนะครับต่อสายเข้าไปก่อน เส้นสีแดง กับเส้นสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือเราจะจำเข้าที่ ชุดขาออกนะครับชุดจ่ายไฟขาออกแล้วนะครับจากตัวเมนนะครับ นิวตันนะครับ นิวตันเราก็จะเพิ่มเติมเข้าไปที่ ขาออกนะครับจากเมนเบรกเกอร์ก็ตรงทางด้านซ้ายมือนะครับ นะครับโดยที่เราก็อันนี้ก็คือเป็นเส้นเล็กนะครับอาจจะหลุดง่ายนะครับ อาจจะหลุดง่ายนิดหนึ่งเราก็ต้องมาทำการพันเข้า นะครับ กับเส้นตัวหลักก่อนนะครับพันเข้านิดหนึ่ง นะครับพันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ต่อคืนเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเราเสียบเข้าไปเฉยๆอาจจะหลุดได้นะครับ เราก็ทำการพันเข้าไปกับเส้นตัวเมนก่อนนะครับ ส่วนเส้นสีแดงนะครับ ก็จะเป็น บัตรบาร์นะครับที่เป็นออกแบนๆอยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำการเสียบเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงบัตรบาร์ที่เราทำการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวผมค่อย เอากล้องมาดูให้เพื่อนๆดูตรง ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมองไม่เห็น ผมทำการขันล็อกก่อนนะครับ สีที่จริงก็สีแดงกับสีขาวสามารถสลับกันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับนิดนึง นี่นะครับ สีขาวแล้วก็เข้าที่ ตัวเมนขาออกนะครับสีแดงนะครับแล้วก็ เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงบัตรบาร์เชื่อมต่อถึงกันนี้นะครับ เราก็เชื่อมต่อในลักษณะนี้เลยนะครับ ต่อมาเราก็ ทำการใส่ฝาครอบเข้าไปนะครับ เราก็จัดสายนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ในกล่องนะครับเขาก็จะมีตัวสกรูให้เราเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ทำการขันล็อกได้เลยนะครับ ขันล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็จะมีตัว ปิดนะครับ นี่นะครับตัวปิดป้องกันนะครับ ถือว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากนะครับนี่เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ สองด้านนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ขันเข้าไปอีกนิดหนึ่ง นี่นะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการ on main breaker ขึ้นนะครับแล้วก็ทำการทดสอบระบบนะครับ ครับเดี๋ยวเราทำการ on main breaker ขึ้นเลยนะครับ ไฟ LED นะครับก็ต้องโชว์สถานะการทำงานนะครับนี่นะครับ ไฟติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการ on ลูก 16 แอมป์นะครับ ใช้คุมหลอดไฟนี่นะครับหลอดไฟของเราก็ติดการทำงาน สีเขียวก็เป็นชุดปลั๊กอยู่แล้วนะครับโดยที่ผมก็จะทำการ test ระบบนะครับ ตัว RCBO นะครับว่าจะตัดการทำงานปกติหรือไม่นะครับเมื่อเราทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเปิดไฟไว้ในลักษณะนี้แล้วเราก็ ทำการกดปุ่มสีเหลืองทดสอบดูนะครับว่าจะตัดวงจรหรือไม่นะครับ นี่นะครับ พอผม กดปั๊บตัวเมนนะครับที่เป็น RCBO ก็จะตัดวงจรทันทีนะครับ ก็แปลว่าวงจรก็ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ผมก็ทำการออนขึ้นเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทำการปิดฝา นี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการต่อวงจร ตู้คอน sumer ชุดนี้นะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการสั่งซื้อนะครับชุดตู้คอน sumer ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการวางลิงก์นะครับร้านค้าออนไลน์แล้วก็ บริษัทนะครับผู้ผลิตโดยตรงนะครับไว้ใต้คลิปของผมนะครับเพื่อนๆก็สามารถ ติดต่อได้กับทางร้านโดยตรงกับทางบริษัทโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะทำการสั่งซื้อผ่านร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะวางคลิปไว้ใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ